สวัสดีครับครูต้นเองนะครับ วันนี้เรามา พูดเรื่อง ทำไมสายกีตาร์คลาสสิกมันเพี้ยนจังเลยอะไรเงี้ยมันเพี้ยนง่ายจังเลยนะครับ ถ้าคนรู้แล้วก็กดผ่านได้เลย แต่ถ้าคนยังไม่รู้ก็ดูเป็นความรู้ได้นะครับ ว่าทำไมสายกีตาร์คลาสสิกมันถึงเพี้ยนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมผมเพิ่งเปลี่ยนสายกีตาร์ตัวนี้เลยนะนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เอ่อไม่ได้จะขายของนะอ่ะรุ่นนี้นะครับ s a w a l e s Premium นะครับ คือเป็นสายคลาสสิกที่แพงแล้วก็ดีที่สุดแล้วนะครับที่ที่ที่ผมเลือกแล้วผมใช้นะครับเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะชุดนี้ก็คือเป็นสายที่คุณภาพที่ต้องบอกราคาเพราะว่าจะได้รู้ว่าเราใส่สายที่มีคุณภาพแล้วแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะก่อนที่เราจะมาคุยกันว่ามันจะเป็นยังไง เราลองดูผมใส่สายเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ตั้งเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะอันนี้ tuner นะ เดี๋ยวผมดีดสายหกให้ดูนะครับ สายหกเสียง E ใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นเสียงอะไร อ่ะ E ใช่ไหม E แต่เข็มอยู่ด้านนี้นะ แปลว่าเสียงมันต่ำลงมาเท่าไหร่ครับ ไม่กี่วินาทีต่ำลงมาใกล้ๆจะเป็น D ละสายห้า อ่าสายห้าเป็นเสียง A นะ สายเพี้ยนต่ำลงไป G sharp แล้วครับ G sharp สายสี่ อ่าสายสี่เสียงเสียงเลนะ หรือเสียง D เพี้ยนต่ำไป C sharp แล้วคือต่ำลงมาครึ่งเสียงเลย สายสามนี่หนักเลย สายสามเสียงอะไรครับ เสียง G ใช่ไหม ต่ำลงมา E เลยนะครับ ต่ำลงมาอีกหนึ่งเสียงครึ่งเลยนะครับ เพี้ยนมากเลย สายสองนะครับ เสียง B นะ แต่ต่ำลงมาเป็นเสียง A นะ ต่ำลงมาหนึ่งเสียงเลยถือว่าเยอะ สายสุดท้ายสายหนึ่งเสียง E นะครับ เพิ่งตั้งสายไปเมื่อกี้นี่เอง นะครับ กลายเป็นเสียง เล sharp ครึ่งเกือบจะมาเลแล้ว เพี้ยนต่ำไปครึ่งเสียงถึงหนึ่งเสียงครึ่งเลยก็มีนะครับอ่ะทำไมมันเพี้ยนอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวผมลองตั้งสาย เดี๋ยว real time เลยนะเพื่อนๆ ผมตั้งสายตอนนี้ให้ตรงเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ่านไปหนึ่งนาทีหรือสองนาทีมันเพี้ยนขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองตั้งสายนะครับ ดูนะครับ อ่ะ E แล้วนะ เขียวนะ A นะ อ่าเดี๋ยวจะหาว่าโม D นะ อ่าเป็นอะไร อ่า D D ตรงแล้วนะ ต่อไปสายห้า เพี้ยนไป อ่าสายสามนะครับ G ตรงแล้วนะ สายสองครับ อ่าสายสองตรงแล้วนะ สายหนึ่งเสียง E อ่ะตั้งตรงแล้วนะ เดี๋ยวทุกคนลองดูเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะสายหกเพิ่งตั้งเมื่อกี้ตรง เพี้ยนต่ำแล้วครับ ต่ำลงมาอยู่แล้วตรงนี้แล้วนะ ต่ำแล้วนะ สายห้าเพิ่งเพี้ยนต่ำเหมือนกัน ต่ำลงมานิดนึงแล้ว สายสี่เพี้ยนต่ำเหมือนกันครับ ต่ำมาตรงนี้แล้ว สายสามหนักเลย เกือบครึ่งเสียงแล้วนะครับ เกือบจะหลุดไปเป็น F sharp แล้วนะ เพี้ยนต่ำเหมือนกัน สายสองสายหนึ่งเพิ่งตั้งเมื่อกี้เพี้ยนต่ำลงมาแล้ว อืมนะครับ เดี๋ยวเราเราจะลองดูว่าผ่านไปสักหนึ่งนาทีแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายก่อน สายกีตาร์คลาสสิกอะนะครับ มันทำจากพลาสติกนะครับทำจากพลาสติก ซึ่งพลาสติกเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นสูงมากนะครับ ไอสายที่ หนึ่ง สอง สาม เป็นพลาสติกใช่ไหมครับโดยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นพลาสติก สาย สี่ ห้า หก เนี่ยมันก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน พลาสติกจะอยู่ที่แกนกลางของมันแล้วพันลวดไว้นะครับ ดังนั้นสายมันมีความยืดหยุ่นแล้วก็sensitive สูงกว่าสายเหล็กนะอ่าเดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายสายเหล็ก สายพลาสติกเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นสูงทำให้อ่ามันทำให้มัน sensitive มาก โดนอากาศเย็นเสียงจะเพี้ยนต่ำ โดนอากาศร้อนเสียงก็จะเพี้ยนสูงนะครับ แล้วคราวนี้เวลาเราซื้อกีตาร์มาใหม่ๆเนี่ยทำไมตั้งสายแล้วแป๊บๆเพี้ยนอีกแล้ว เราต้องตั้งอีกแป๊บๆเพี้ยนอีกแล้วนะครับอืมต้องบอกว่าเราต้องตั้งสายทุกวันนะ เยอะๆเลยนะครับ ก่อนที่จะเล่นเนี่ยทุกวันเลยประมาณ สอง สัปดาห์ แล้วสายถึงจะมีความ stable ขึ้นนะครับ สายถึงจะมีความมีความแบบนิ่งขึ้นนะครับอืมที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าสายมันทำจากพลาสติก มันเป็นเรื่องปกตินะครับ บางคนคิดว่ามันแบบมันเพี้ยนง่าย หรือมันแปลกประหลาดเป็นที่กีตาร์หรือเปล่าที่โครงสร้างหรือเปล่าก็เป็นไปได้ แต่เอาตามธรรมชาติก่อน ตามธรรมชาติของสายกีตาร์คลาสสิกเนี่ยมันจะต้องเพี้ยนนะครับ ความ stable มันจะต่ำกว่าสายที่เป็นเหล็กหรือกีตาร์โปร่งที่เราที่เราใช้กันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนแล้วก็ควรจะตั้งสายทุกวัน สอง สัปดาห์นะครับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคราวนี้ถามว่าหลัง สอง สัปดาห์เราจะเพี้ยนไหมก็ยังเพี้ยนอยู่เพี้ยนต่ำนะ เราก็ต้องตั้งขึ้นมานะครับ ปกติเนี่ยผมตั้งสายทุกวันนะ ถามว่าสายมันจะมีวันที่มันจะหยุดแล้วนิ่งไหม มันก็มี อืม แต่โดยส่วนใหญ่ก็ต้องตั้งนั่นแหละ เพราะมันจะเพี้ยนอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ถ้าสายมันหยุดเพี้ยนแล้ว แปลว่ามันหยุดยืดแล้วนะ ถ้ามันหยุดยืดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ยืดหยุ่นแล้วแปลว่าอะไร มันก็จะขาดง่าย แปลว่าสายมันก็จะเริ่มเสื่อมแล้วครับ ทุกคน อ่า นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเล่นเพลงอ่าผ่านไปสองสัปดาห์เล่นเพลงหนึ่งแล้วสายเพี้ยน อันนี้ก็ผิดปกตินะ เออ เล่นเนี่ย หลังสองสัปดาห์ถ้าตั้งตลอดตลอดเล่นตลอดนะ เราต้องเล่นมันให้มันมีความ stable ขึ้น ให้มันมีความแบบคงคงที่มากขึ้นหนึ่งคือเราตั้งสายสองคือเราต้องเล่นเล่นนานพออาจจะประมาณแบบครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ ผ่านไปสักสองสัปดาห์เนี่ยนะครับ ความนิ่งของสายก็จะนิ่งขึ้นแล้วก็อะไรขึ้น แล้วก็เวลาที่เราเล่นนะครับ เราสามารถเล่นได้ทั้งคอนเสิร์ตเลยนะครับสี่สิบนาทีไม่ต้องตั้ง แต่ว่าทิ้งไว้ผ่านไปวันหนึ่งก็อาจจะต้องตั้งเพี้ยนอาจจะเพี้ยนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้า หลังสองสัปดาห์แล้วนะครับ ยังเล่นอยู่ แล้วเล่นไปจบไปเพลงหนึ่งนะ แล้วมันยังเพี้ยนสายเพี้ยนแปลว่าอะไร หนึ่ง อาจจะมีปัญหาที่โครงสร้างของกีตาร์คอมันอาจจะงอขึ้นมาทำให้ถ้าสายเพี้ยนต่ำนะคออาจจะงอขึ้นมานะครับ คอกีตาร์มันอาจจะรับแรงดึงของสายไม่ได้พอสายดึงปุ๊บตั้งสายตรงแล้ว นะครับ สักพักหนึ่งมันดึงคอขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมระยะสายมันเริ่มใกล้ขึ้น เสียงมันก็จะเพี้ยนต่ำนะครับ อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองคือสายที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยนะครับ มันจะตั้งเสียงไม่ตรง แล้วมันจะเพี้ยนอยู่ตลอดเวลานะครับนะครับ อันนี้ผมคิดค่าเฉลี่ยให้นะ ประมาณสองสัปดาห์ มันจะ stable นะครับ เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเกินสองสัปดาห์เมื่อไหร่นะครับ หมายถึงใน condition ที่เราต้องเล่นอยู่ตลอดตลอดนะ ครึ่งชั่วโมงแล้วตั้งตั้ง หมายความว่า วันหนึ่งเราซ้อมครึ่งชั่วโมงใช่ไหม ก็เล่นไปตั้งไปอ่ะ ประมาณสองสัปดาห์ ถ้ามัน หลังสองสัปดาห์แล้วมันเป็นปกติ เออมันก็เล่นเป็นหมายความว่าตั้งสายครั้งเดียวแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ครึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที หนึ่งชั่วโมงไม่ต้องตั้งเลยนะครับ มันจะเพี้ยนน้อยมาก อันนี้ก็ถือว่าปกติ แต่ถ้าเล่นเพลงหนึ่งเราต้องตั้ง หรือสองเพลง สิบ นาทีปุ๊บต้องตั้งเนี่ย อันนี้ก็ผิดปกตินะครับ อืม โอเค หวังว่าทุกคนจะ เข้าใจว่าธรรมชาติของสายกีตาร์คลาสสิกเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้นะครับ มันไม่ได้อยู่ที่กีตาร์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม หรืออย่างน้อยผ่านไป วันหนึ่งเนี่ยตั้งสายมันจะต้องตั้งน้อยลงเรื่อยๆ ถ้าช่วงแรกเนี่ยชั่วโมงแรกโอ้โหตั้ง สามสี่ ทีเลย อ่ะผ่านไปห้านาทีแล้วลองดูว่าสายเป็นยังไงนะ อ่ะสายสาย E นะสายหก อ่า เห็นไหมเพี้ยนต่ำนะ อีกทีนะ เพี้ยนต่ำ แต่ก็ยังเพี้ยนลงไม่มาก เพี้ยนต่ำเหมือนกันนะครับ ลงมาถึงตรงครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่มากนะ เมื่อกี้เราคุยกันสี่นาที แต่ก็ถือว่าเพี้ยนใช่ไหม สายสี่ เพี้ยนลงมาครึ่งหนึ่งเลย เกือบครึ่งเสียงละนะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่เสียงละ สายสามเพี้ยนหนักเลย นะครับ จากเสียง G กลายเป็นเสียง F sharp เสียง F sharp แล้วนะ อ่า สายสอง สายสองจากเสียง B นะ กลายเป็นเสียง A sharp แล้วนะครับ เพี้ยนโคตรๆเลย ครึ่งเสียงไปแล้ว สายหนึ่งเสียง E นะครับ เกือบจะลงมา D แล้วนะครับ อืม สายหนึ่ง สอง สาม จะเพี้ยนหนักมากนะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของของสายกีตาร์ ช่วงแรกชั่วโมงแรกก็ต้องเปลี่ยนไปก็ต้องตั้งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสายยังเพี้ยนอยู่นะครับ ใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยหรืออ่า เล่นผ่านไปแล้วต่อไปก็ยังเพี้ยนก็ต้องตั้งอย่างละนิดอย่างละหน่อยโอเค แปลว่าสายคุณยังใช้ได้นะครับ แต่ถ้าสายมันหยุดแล้วนะครับ หยุดเลยก็เหมือนยางรถยนต์ที่มันแข็ง มันแข็งแล้วแปลว่ามันเสื่อมแล้ว สักพักหนึ่งมันก็จะปริแล้วก็แตกนะครับ ปริก็แตกจะเกิดอะไรขึ้นก็สายขาดนะครับอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งธรรมชาติของมันคือสายสี่นะครับ รับแรงดึง รับแรงตึงของสายกับคอสูงที่สุดนะครับ สายสี่นะครับ รับแรงดึงสูงที่สุด โดยธรรมชาติทิ้งไว้ในกล่องบางทีก็ขาดนะครับทำไมก็มันรับแรงอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่อยากขาดก็ต้องคลายสาย ซึ่งผมก็จะไม่คลาย สายนะ เพราะว่าขาดก็เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าอะไร ถ้ายิ่งคลายสายแล้วก็ยิ่งหมุนกลับเข้ามา การตั้งสายก็จะไม่คงที่เหมือนกันนะครับ ต้องตั้งไว้เลย ถ้าเราเล่นอยู่ตลอดนะ แนะนำให้ตั้งไว้เลย แต่ถ้าเราจะทิ้งไว้นานๆ ก็คลายสายก็ได้ คลายสายแต่ไม่ต้องคลายแบบจนแบบ หมดนะ คลายลงมาอาจจะหมุนสัก สองสาม รอบ กะเอาอะไรเงี้ยครับ ไม่ให้มันตึงอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็ช่วยถนอมสายได้กับถนอมคอกีตาร์ ถ้าเกิดว่าต้องทิ้งไว้ในกล่องนานๆ ก็แนะนำให้คลายสายนะแต่กีตาร์ดีๆก็ไม่ต้องคลายครับเพราะว่ากีตาร์แข็งแรง สายกีตาร์มันเป็นกีตาร์คลาสสิกมันเป็นพลาสติก มันไม่สามารถทำลายคอกีตาร์ได้อยู่แล้วนะครับประมาณมันไม่สามารถจะดึงคอกีตาร์อะไรไปได้เยอะขนาดยกเว้นเราเจอกีตาร์ไม่ดีมันถึงจะเป็นนะครับ แล้วก็ กีตาร์คลาสสิกที่ รุ่นเริ่มเริ่มต้นที่ดีๆ มันก็จะมีเหล็กดามคอมาให้ใช่ไหมมีเหล็กดามคอมาให้อ่ะอันเนี้ย ก็ช่วยในการที่จะ ถนอมคอกีตาร์ได้นะครับ โอเค ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะอ่าเดี๋ยวเราตั้งสายใหม่ แล้วผมจะคุยอีกสักหนึ่งนาทีนะ อ่า อ่าตรง ตรงแล้วนะ อ่า A D อ่า G ตรงแล้วนะ แล้วมันจะไม่ค่อย stable นะ อ่า B E นะ สายหนึ่งละ อ่า จะบอกว่า แม้ว่าเราจะใช้สายกีตาร์คลาสสิกที่มันดีๆ มันก็ยัง เป็นยังไงครับ มันก็ยังเพี้ยน แล้วยิ่งถ้าเราใช้สายกีตาร์คลาสสิกที่ คุณภาพต่ำนะ เอาจริงๆ เอ่อ คุณภาพมาตรฐานเลยนะครับ เอาแบบมาตรฐานนะ ผมไม่ได้บอกว่าดีนะ มาตรฐานคือ D'Addario อี เจ สี่สิบห้า นะครับ เป็นสายที่ โทนกลางๆ เราจะรู้โทนเสียงกีตาร์จริงๆว่ามันเป็นยังไง แล้วเราถึง สมมติว่ามันกลางๆ เราอ๋อ เสียงกีตาร์ตัวนี้แหลม งั้นเราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนสายเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งหรือว่าอีกรุ่นหนึ่งที่ทำให้เสียงทุ้มขึ้น หรือว่าเออเสียงกีตาร์ตัวนี้มันทุ้ม เราอยากได้แหลมขึ้น เราก็เปลี่ยนไปใส่สายคาร์บอน แต่ผมจะพูดในตอนหน้านะครับ เรื่องการเปลี่ยนสายแล้วก็การเลือกสายกีตาร์คลาสสิกว่าจะเหมาะยังไงกับเรานะครับ อืม นะครับ อ่า สายกีตาร์นี้ในท้องตลาดถือว่าได้มาตรฐานมากๆ ได้คุณภาพมากๆ แล้วก็ เป็นที่นิยมใช้ของศิลปิน แล้วก็เป็นที่นิยมใช้ของคนทั่วโลกนะครับ ยี่ห้อ Savarez นะครับ หรือว่า D'Addario นะครับ ยังมีอีกหลากหลายยี่ห้อ เอาเป็นว่าที่ผมชอบแล้วก็ใช้มาตั้งแต่เรียนเนี่ย ใช้มาเป็น ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็คือยี่ห้อ Savarez นะครับ Savarez ของฝรั่งเศส เป็นสายที่ดีมากๆนะครับ อ่า ก็ขนาดสายที่ขนาดราคาขนาดนี้ก็ยังเพี้ยน มันก็แน่ใจได้ว่า สายกีตาร์หรือว่า ทุกยี่ห้อมันก็ต้องเพี้ยน มันจะมีความเพี้ยน การ stable ที่เอ่อ สายที่มัน stable เร็วที่สุดที่เคยใช้มาก็คือ Canobot นะครับ Canobot ของสเปนอืมแต่ว่าไม่ชอบโทน ส่วนตัวไม่ชอบโทนก็แล้วแต่ว่ามันเหมาะกับกีตาร์อะไรบางทีไปใส่กีตาร์แบบ solid top บางตัวก็ดี แต่พอมาใส่ all solid บางตัวก็ดับก็มีนะครับอืมอ่ะผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะดูสายหกเสียง E อ่าเสียงแรกคือเพี้ยนต่ำนะอ่านิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่าสายห้าเพี้ยนต่ำเลย ต่ำเลยไม่กลับมาตรงเลยสายสี่ต่ำเลยเพี้ยนต่ำไม่กลับมาตรง เห็นไหมไม่กลับมาตรงสายสามหนักเลยครับ ยังเป็นเสียง G แต่ว่าเพี้ยนไปเกือบครึ่งเสียงนะเกือบสุดกราฟเลยนะครับ สายสองอ่าเพี้ยนอยู่ประมาณนี้นะ ลงมาประมาณหนึ่งเซนนะครับ สายหนึ่งก็เพี้ยนเห็นไหม พิสูจน์ได้เลยนะครับ ดังนั้นช่วงแรกก็ลองถ้าอยากรู้ว่าสายกีตาร์เป็นยังไงก็ตั้งไปหลังสองสัปดาห์ มันก็จะตั้งน้อยลงนะครับ มันก็จะตั้งน้อยลงไปเรื่อยๆๆพอหลังสองสัปดาห์ก็จะตั้งแค่ครั้งเดียวก่อนเล่น นิดๆหน่อยๆเพี้ยนนิดๆหน่อยๆนะครับ อืมแต่ว่าถ้ามันเป็นถ้ามันเพี้ยนอยู่ตลอดนะครับ เพี้ยนอยู่ตลอดก็ให้สงสัยเรื่องของคุณภาพของสายกีตาร์ที่ติดมานะครับ ว่ามันเป็นยังไงหรือโครงสร้างของกีตาร์ที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ที่มันจะทำให้กีตาร์เราแย่นะครับทำให้ทำให้สายกีตาร์มันเพี้ยนนะครับผมใส่กับกีตาร์ที่โครงสร้างดีมากๆแล้วนะครับ ตัวนี้แล้วก็ใช้สายกีตาร์ที่ได้คุณภาพมาตรฐาน ก็คือระดับโลกครับเป็นสายกีตาร์ระดับโลก ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็เชื่อกันกินได้ว่ายังไงสายกีตาร์ก็ต้องเพี้ยนเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่หลังสองสัปดาห์สรุปให้อีกทีนึงตั้งไปเรื่อยๆครับตั้งไปเรื่อยๆแล้วมันจะเราจะเริ่มตั้งถี่ห่างขึ้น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  หลังสองสัปดาห์ก็จะตั้งแค่ก่อนที่จะเล่นแค่นั้นแล้วสายก็จะอยู่ตัวนะครับอืมแต่ถ้าสายหยุดนิ่งเมื่อไหร่แปลว่าสายเริ่มเสียแล้วก็เตรียมตัวเปลี่ยนได้เลยนะครับ หรือว่าสายมันสายมันจะเริ่มความกังวานน้อยลงนะครับอืมมันไม่เรียกความกังวานมันเรียกความกำทอนน่ะเออมันจะความกำทอนมันจะน้อยลงนะครับ ไป search ดูว่าความกำทอนแปลว่าอะไรนะครับอืมสำหรับผมก็ Savarez Premium คือเหมาะกับกีตาร์ของผมแล้วก็กีตาร์ทุกตัวนะครับ ส่วนกีตาร์ Torres ใส่อะไรนะครับ เราใส่ D'Addario อี เจ สี่สิบห้า นะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ Savarez สำหรับรุ่นที่เป็นเอ่อ Solid Hybrid Top ขึ้นไปนะครับ ถ้า Adagio ใส่ อี เจ สี่สิบห้า นะ ทุกคนก็เห็นแล้วว่าเสียงมันแบบโอเคอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าอยากได้ดังขึ้นก็อาจจะไปใส่ Savarez High Tension นะครับแต่สายเริ่มต้นเราใส่เอ่อ D'Addario อี เจ สี่สิบห้า นะครับ Pro Art ก็มัน สี่ร้อย กว่าบาทใส่ไว้ให้แล้วในบนกีตาร์นะครับ โอเคนะครับ เจอกันครั้งหน้านะครับอืมเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนเปลี่ยนสายนะครับ เราเจอกันครับ สวัสดีครับ